เมื่อคืนทำฐานกระทงค่ะ ทำฐานไว้นะคะ ใหญ่นะคะ ประมาณ 12 นิ้วนะคะ 12 นิ้วค่ะ อันนี้เวลาทำมันแห้งก็จะใส่ถุงไว้นะคะ ใส่ถุงไว้ สีสันสดใสสวยงามค่ะ เหลือแต่ประดับนะคะ เดี๋ยวคืนนี้จะประดับให้มันสวยงามนะคะ เพราะว่าทำไว้แล้วค่ะเมื่อคืน เดี๋ยววันนี้เลิกงานก็จะประกอบไว้นะคะ ทำไว้ค่ะ พอถึงวันงานก็ เนี่ยนะคะ ถึงวันงานก็ไปลอยค่ะ สวยงาม สีสันสวยงามมากเลยค่ะ